ค่ะสำหรับกลุ่มอาการปวดหลังนะคะ อาการที่มักจะพบว่าจะเป็นอาการปวดหลังที่มีภาวะอาการปวดจากบริเวณบั้นเอวอาจจะขึ้นมาบริเวณชายโครงนะคะ อาจจะพบอาการปวดเพียงแค่ข้างเดียวหรือว่าสองข้างนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่มีอาการปวดไม่รุนแรงก็อาจจะมีภาวะอาการแบบปวดเมื่อยๆเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดรุนแรงก็อาจจะทำให้เกิดการจำกัดการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็มีอาการปวดที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งถามว่าสาเหตุของอาการปวดหลังมันเกิดจากอะไร ก็คือเกิดมาจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในการทำงานในการอยู่ในท่าทางที่ไม่ถูกต้องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง ท่ายืน ท่าเดิน หรือว่าท่านอนนะคะ นอกจากนั้นอาจจะเกิดมาจากสาเหตุของการบาดเจ็บจากการยกของหนักนะคะ การทำงานหรือว่าการเล่นกีฬาก็ได้นะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อย มักจะพบกันอาจจะเกิดมาจากความเสื่อมของร่างกายนะคะ ซึ่งความเสื่อมนี้อาจจะพบมากในผู้สูงวัยนะ ก็จะเป็นความเสื่อมของกระดูกสันหลังที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในคนที่มีปัญหาปวดหลังที่เรามักจะเจอปัญหาก็คือว่าในคนกลุ่มนี้ก็จะมีภาวะของกระดูกสันหลังที่ติดแข็งนะคะเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มช่วงการเคลื่อนไหวของเขาตามปกตินะ แล้วก็มีภาวะของกล้ามเนื้อของร่างกายที่ไม่สมดุลกันซ้ายขวาทำให้โครงสร้างร่างกายของเราผิดไปนะคะ อยู่ในโครงสร้างที่ไม่สมดุลทำให้เกิดการใช้งานของร่างกายเนี่ยที่มากและก็น้อยเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายแบบพิลาทิสจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ สมดุลซ้ายและขวาของเรานะคะ แล้วก็ alignment ต่างๆ รวมไปถึงการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ซึ่งมีความสำคัญมาก ซึ่งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยค่ะจะเป็นกล้ามเนื้อที่จะช่วยทำให้กระดูกสันหลังเกิดความมั่นคง แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บนะคะในขณะที่เรามีการเคลื่อนไหวการใช้งานหรือว่าในการที่เราจะต้องมีการยกของหนัก ตัวกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยจะเข้ามาช่วยพยุงกระดูกสันหลัง เพราะว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชิดกับกระดูกสันหลังนะคะ ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน กล้ามเนื้อกระบังลม แล้วก็กล้ามเนื้อหลังนะคะ ตั้งแต่หลังส่วนในสุดที่ติดชิดกับกระดูกจนออกมาถึงกล้ามเนื้อหลังด้านนอกเลยนะคะ การออกกำลังกายแบบพิลาทิสก็มีความสำคัญจะช่วยทำให้ท่าทางของเราบุคลิกภาพกลับมาอยู่ในท่าทางที่ดีนะคะ alignment กลับมาอยู่ในภาวะที่สมดุล มีความแข็งแรง แล้วก็มีความยืดหยุ่น ร่วมกับกระดูกสันหลัง เราก็จะมีการออกกำลังกาย แต่ละส่วนของกระดูกสันหลังโดยการใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเข้ามานะคะ ก็จะทำให้กระดูกสันหลังของเราเคลื่อนไหวได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ